อ่ะสวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟเทคคอนส่งวันนี้วันที่ 7 พฤศจิกายนครับผมอันนี้ก็คืองานแก้ไขนะครับผมเป็นงานแก้ไขนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นของลูกค้าหมดเลยนะ power กลางแหลม power ขับซับตัวยาวแล้วก็ ปีของลูกค้าหมดเลยแต่ power แต่แหลกอันนี้เป็นของก๊อฟนะแล้วก็มีฝาข้างด้วยแต่นี่ก๊อฟจะโชว์ให้ดูข้างใน ประมาณนั้นครับแล้วก็ด้านหลัง เป็นอย่างนี้ สวยงาม ถ้าใส่ฝาข้างนี้เข้าไปก็จะสวยเลยอันนี้เปิดโชว์ให้ดูนะครับก็คือ มันมีปัญหาเพราะว่าปีของลูกค้ามันจะจี่หวีด ตามแชทเหมือนใน มันมีอาการเหมือนกับ ไอเครื่องบินเจ็ตกำลังจะบินขึ้นแล้วก็บินลงประมาณนั้น ดังมากครับผมประมาณนั้นครับก็เลยเอาออกทั้งหมดเลยนะครับ พอเอาออกแล้ว แกะร่องแซะร่องใหม่ตามคลิปหายครับผม ไม่มีเสียงหวีดแล้วก็เวลาเปิดไม่ตุบตับแล้วก็เวลาเปิดซับดอกไม่เด้ง อ่ะ เปิดเลย เนี่ย อันนี้เสียงพัดลมนะเสียง switching แล้วก็พัดลมมือพัดลมเป่า แล้วก็เปิดเล่นเลย นะฮะ หรือจะ stop เพลงไว้ก็ได้ ตัวก็ stop เพลงไว้นะเราก็เปิดให้ฟังนะฮะเร่งแล้วนะ นี่ฮะเร่งแล้วนะฮะ เร่งสุด เงียบ มีแต่เสียงแซกที่เป็นปกติอยู่แล้วอันนี้เร่งสุดต่อไปเปิดเพลง ต่อไปเปิดpower ขับซับ มันจะมีปุ่มอันนี้ปุ่ม master นะปุ่มกลางแหลมแล้วก็ปีต่างๆแล้วก็ต่อมาเป็นปุ่ม sub bass sub bass คือ power sub เปิด ไม่มีกระตุก ตอนแรกมันจะกระตุกนะกระตุกแรงมาก ไฟติดแล้ว ต่อไปก็เปิดเพลง คร่าวๆแล้วก็ สักครู่นะครับ มาแล้วครับ แรงมากโอ้แรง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  คอจะขาดอันนี้ยืมดอกของพี่จาตุพลนะครับมา test นะครับ ดอก sub 12 นิ้วโครงหล่อนะครับ อันนี้ switching ไม่ถึงแต่ power มันถึงครับผม มันก็เลยจะไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยแอมไม่เหนื่อย switching อ่ะคร่าวๆแล้วก็กลางแหลมใสมาก เป็นแอมเกรดนะครับของลูกค้านะครับ ยี่ห้อน่าจะกาเทียนะครับ น่าจะกาเทียนะ Class D 4 channel กาเทีย ตัวล่างก็จะเป็นเขาเรียกว่าตัวอะไรนะก็ลืมชื่อ ที่มันจะคล้ายๆสลาฟนะครับผม ยาวมาก ยาวประมาณ 90 เซนได้ 80-90 เซนเฉพาะ power ตัวนี้กับ power ขับซับกับ power นี้ก็เกือบหมื่นแล้วครับ <laughs> เป็นหมื่นแล้วอ่ะรับทราบครับผม พอออกนะ เสียงใสขึ้นเยอะเลยครับผม ไม่บวมแล้ว เพราะว่ามันไปตัวนี้มันจะไปดักกลางแหลมไว้เป็นตัวนำเข้า ใส่กิ๊กไม่หวิดไม่ฮัมนะครับผม ติดต่อช่างก๊อฟได้นะครับ รับงานแก้นะครับ